สวัสดีกันด้วยนะคุณผู้ชมเมเตอร์ channel นะครับเราอยู่กันในเลสไม่ไมครับอะไรเลสอะไรเราอยู่ใน Minecraft นะครับ Pocket Edition นะครับแล้วก็จะมาเล่นโอ๊ยโทษครับกดผิด แล้วก็จะมาเล่น Minecraft ของผมต่อ let's play ต่อนะครับโอ้ยกดผิดกดผิด โอเคแล้ว let's play ของผมมันอยู่ที่ใดมันก็กระตุกจริงเข้าไปเลย นี่นะครับโอเคนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ได้โอ๊ยสร้างฟาร์มแล้วนะ part ที่แล้ว เรายังไม่มีหมูมีไก่ใช่ไหมผมไปลากมันแล้วนี่ผมมาลากมาเต็มเลยนะครับ ผมไปลากมาจากฝั่งนู้นนู้นนู้นฝั่งนู้นยังมีอีกเยอะนะครับแล้ว ผมก็มาบ้านก่อนนะครับ ฝั่งนู้นมีเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ไม่รู้มาจากไหนกันแล้วนี่ก็สร้างบ้านเสร็จแล้วนะครับโอเคครับ ก็ เราจะไปล่ากันต่อนะข้าวผมก็ได้ไปหามาเพิ่มแล้วนะครับโอเคครับ ฝั่งนู้นเลยนะคุณจะเห็นได้ว่าฝั่งนู้นไม่ค่อยมีหญ้าแล้วนะผมถอนมาหมดแล้วนะฝั่งนู้นนะ โน่นฝั่งนู้นนะตรงไม่มีค่อยมีหญ้าเลยแหละเคฟนี่ผมมาปลูกโตกันแล้วโตแล้วโตแล้วโว้โว้โว้ ขุดเลย ขุดขุด ขุด ขุดขุด โอเคนะครับ เราก็จะ อุ๊ยกดผิด โทษเทียบ อืมนี่ก็ปลูกคืนให้เขาด้วย ให้เขาอะไรให้ผมนี่แหละ ปลูกคืนด้วยโอเค เราก็จะไปเอาพวกนู้นมา วัวยิ่งเยอะอยู่ อืม โอ้ฝั่งนู้นมีด้วยสองตัว โอ้นั่นตัวเล็กนี่หว่าเคฟโอ้โหวัวเยอะสบายแล้วเราโอเคมานี่มานี่มานี่ตามมาตามมา มาเลยมาเลยมาเลยน้องสาวผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย โอเคครับมานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวฉันจะให้อาหารแกกับเพื่อนนายนะ โอเค เร็ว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 มาเร็วเร็ว โอ้ยว่ายน้ำช้าจังเลย เร็วดิเพื่อนทำไมนายช้าจังเลย มาแล้ว เฮ้โอ้โหวิวสวยนะฝั่งนู้นอะ สวยสวยโอเคนะ อืมมาเลย ตามมา เร็วอีกนิดนึง เร็ว โดโดอะไรวะโดช้าจัง ต้อยสร้างสะพานไหมครับเร็วเร็ว โอ้ เร็วดี เร็วดี โตช้าจริง นายมองอะไรเหรอเดี๋ยวฉันก็ให้ข้าวนายนะรอแป๊บหนึ่ง เฮ้ยนายเร็วๆซิ ลูกนายด้วยนะเร็วๆตามมาขึ้นมา ทำไมมันลำบากขนาดนี้วันนี้อ่ะโอ๊ย อย่าลงมา โอ้ย แลก โอเค ตามมานี่เข้ามา เข้ามาเลยลูกลูกนายด้วย มาปึ้งตัวนี้กับ ตัวนี้ บุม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  บุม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 แปะเข้าไป เฮ้ยโช เข้าไปดิ โอ้ยไก่ออกไปแล้วนี่มานี่มานี่ เข้ามากันให้หมด นายด้วย โอเค บ๊ายบายเพื่อนนายมาผิดที่แล้วแหละ นี่ไก่ไก่อยู่ไหน ไก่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  โอเคไก่ ไก่เจ้าไปไหน มานี่แห่ฉันรู้นะว่านายมาตามมันเลยตามมา นี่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 มานี่มานี่มานี่ เออตามมาตามมา เออวันนี้นี่เรามาล่อสัตว์ชัดๆเลย เข้ามาเลยเพื่อนนี่บ้านของนาย เอ้ยประตูก็มี เข้ามาสิเข้ามาดีๆไหมจะเข้ามาไหม อือหือผมนี่ยอมเลยครับ เข้าไป อืออย่าให้ต้องตีเข้าไปนะ ต่อยฉันดันไหมเอาไปเข้าไปอย่าฮึบหุยเลยหุยหุยเลยหุยหุย หุยอย่า อือฉันขอร้องละเข้าไปเถอะ อือเยี่ยม เยี่ยมเลยครับ โอเคอ่านายกลายเป็นอาหารของฉันแน่ๆ โอเคนะครับก็ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันต่อดี บ้านก็เสร็จแล้ว ลุยเหมือนต่อดีกว่า โอเคนะต้นไม้สองต้นนี้ก็สามต้นแล้วโตหมดแล้วครับโอ้โหโอเคครับ ฝั่งนู้นยังมีอีกว่ะ นั่นไง อุ้ยไปแล้วไปเอา สร้างสะพานดีกว่า จากตรงนี้เหรอ ฉันว่านะ ฉันว่าอะไรผมว่านะครับ เราจะ ทำตรงนี้แหละ นี่ไปเลย ปั๊บ ไปเลย ไป let's go อุ้ย ไปเลยไปถึงแล้ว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  โอ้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  ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค ต่อไปฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็ต้องทำนะเพราะว่า เพื่อ ความสะดวกของการเดิน โอ้ยดินหมดทำไงดี โอเคครับ อ้าวนายเฝ้าบ้านอยู่เหรอเพื่อนทำไมนายชอบไปยืนบนกล่องจังเลยวะ ออกมา ออกมาไหมจะออกไหมหนึ่ง สอง เฮ้ย เพื่อนนายสนใจไหมออกมาก่อน เอ้ยอืม เออมันได้อย่างนี้โอเคครับก็เอาดินมา ยี่สิบเก้าอันก็คงพอ โอเคครับ อืมอย่างนี้สิ อยากออกไปข้างนอกใช่ไหมออกไปเลยอีไม่เอาก็ได้ มืดแล้วนอนแป๊บ นอนโอเคครับ อืม โอเคตอนนี้ก็ ไปได้ โอเคครับ ไปเลย เอ้าแล้วแกะมายังไงวะเนี่ย อ๋ออยากไปอยู่กับพวกนี้สินะ ฉันอยากให้นายเข้ามาอยู่ในบ้านฉันอะ เข้ามาสิน้องแกะ ฉันยังไม่มีเวลาจะมาเล่นกับไก่นั่นแล้ว เข้ามาเลย เอาอีกแล้วเหรอ โอเคฉันดันก็ได้ นี่นะเวลาดันนะตรงเวลานี้ นี่นายเข้าไปซะ อืมเข้าไป เข้าไปเลย ไม่ต้องเดินออกมา เข้าไปไม่ต้องมาร้องเข้าไปเลย โอเคนายเยี่ยมมากเลย สุดยอดบ๊ายบายนะเพื่อนถ้าเจอกันนะ ตีทีหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดใจเย็น เอ๊ะเห็นอะไรสีเขียวๆเนาะ แน่จริงเหรอ นายแน่นักใช่ไหม เจอดาบหินเป็นไง วิ่งมาขึ้นมา ไปไกลๆมีกดนั่งยองเลย มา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 ดิเข้ามาดีเข้ามาดี โอเคกดนั่งยองต่อปุ๊บ ไป เอาเฮ้ย ไปดิ อึ๊บ ไปเลย เคฟ แล้วก็จะไปจับวัวฝั่งนู้นกันนะ เคฟใจถึงแล้วทำไมมันเร็วจังเลย รู้สึกเร็วเร็ว โอเคเอา เอา ไม่วางวะ วางดิ เอาวางอย่างนี้ก็ได้ เออเอา พลาดพลาดพลาดเคฟ แล้วก็ไปกันได้ ใครน้องบัวอยู่แถวนี้ไหม ฉันมีเรื่องจะให้นายช่วยหน่อย เฮ้ยวัวนายอยู่แถวนี้หรือเปล่า อ้าวหายไปไหนวะเนี่ย เคฟ หายไปไหน บัว บัวน้อย วัวน้อยหายไปนะโอเคไม่เป็นไร อืมไก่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 อีกแล้วเหรอ ฉันจะหาโอ้ตกใจ บัววัววัววัว วัวอยู่ที่ใดโอ้ยถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยโทษนะโอเคโอ้โหเจอวัวแล้วครับเจอวัวแล้วครับ อีไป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 มีตัวเดียวเหรอ ไปทางนี้น่าจะไม่สะดวกนะเพื่อน ไปทางนู้นดีกว่านะ ทางนี้เลยเพื่อนขึ้นมา ฉันจะรอนายอยู่ตรงนี้นะเพื่อน อืมนี่ตรงนี้ ทางนี้เลยนะ นี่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 มานี่มานี่โอเค ตามมา นี่นี่ตรงนี้เพื่อนตรงนี้ ลงมาดีๆนะเพื่อนอย่าลงแบบดีๆนะเออลงดีๆลงดีๆนะเพื่อนฉันรออยู่นายอยู่ฝั่งนี้นะเพื่อน อย่าตกน้ำนะเพื่อน เออเดินมาดีๆนะเพื่อนจะได้เร็วขึ้นหน่อย โอเคไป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  ชุมชนวัวคนเข้ามา นี่มาทางนี้มาทางนี้ โอ้ยอะไรเนี่ย เข้ามาดิ เอ้ยเข้ามาอีกนิดนึงเอ้ยเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเอออย่างนั้นแหละอย่างนี้อย่างนี้ ทางนี้มาทางนี้ เอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยนั่นมันเส้นทางของความเป็นคนเอ้ยกดผิดไม่โอ้ my god ไม่จริง วัวของฉัน นั่นไม่เป็นไรนะเพื่อนนายตามฉันมานะ เราจะไปอยู่ด้วยกัน เดี๋ยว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  นี่เข้ามาเร็ว อุ้ย อีกแล้วเหรอ มันออกไปสองตัวแล้วนะ ทางนี้ ทางนี้ดิ ทางนี้เพื่อนนายเข้ามาเร็ว นายเข้ามาเร็วเพื่อนอีกนิดเดียว นิดเดียวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนอยากโอ้โหเคเค ตอนนี้เราก็จะ กระโดดแยงๆก่อนนะโอเค เราก็จะ ปึ๊บ โอเค เข้ามาดิ เข้ามา เข้ามา อ๋อเมื่อกี้กับตัวนู้นโอเค มาสุดเดมาพร้อมกันแล้วก็เกิดเป็นโลกโกโกคัน เย้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแย่งกันออกนะเพื่อน ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โอเค แค่นี้ก็จบ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้แค่นี้เหรอ ไม่มาเออแค่นี้เหรอครับ ก็วันนี้แค่มาจับวัวแค่นี้เล่นๆ อืมบ๊ายบายลาก่อนจุ๊บจุ๊บเอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยวัวเนี่ยเออใช่ไหมครับบ๊ายบายครับลาก่อนบ๊ายบายฟิว